โอ้ย ฝนคือตกบ่เซา รินแจ๊ะแจ๊ะ ตกทั้งคืน ยุงก็เยอะเยอะ ยุงเยอะ โอ้ย น้ำย้อยใส่หัว ดูดอกไม้สวยจังเลย ดอกพุดซ้อน งามงาม ฝนตกใส่แฮงบานดี บานสะพรั่งเลย เต็มต้น โอ้ย บวบข้าวเครือ หอยก็มี แมลง แมลงมากิน โอ้ ในต้นผักหวานบ้าน มีหอยน้อย ลูกเล็กๆ มากินผัก